คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะลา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 
Remix by DJ
ลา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  คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ แต่มีนะคะ
Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @LINE Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับซาต้าในตำแหน่ง offlane นะครับผม มีเพื่อนขอกันเข้ามานานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้ทำเข้ามา ID นี้ก็มี skin ครับผมชอบ skin นี้มาก รู้สึกเฟี้ยวอะ
Laville, I watch your stream. Sometimes.
ค่อยๆเคลียร์เคลียร์ปึ๊บ แต่ผมก็ไม่กล้าอยู่ใกล้นะเดี๋ยวหยานทุบด้วย skill ของสีฟ้าเนี่ย skill แรกอะสีฟ้า เจ็บอยู่เนี่ย เจ็บเลยอะไม่ได้เจ็บอยู่ ก็ skill หนึ่งครับปุ๊บไปอย่างงี้ ปั้มแตกประมาณนี้นี่คือการ test skill ให้ดูนะครับผม แล้วตอนนี้ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมไม่สอนแล้วกันนะครับ
The cat is called Mr. B. He's the first character I ever created.
แต่เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ปล่อย skill ให้แตกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราออกเท้ากันทีแล้วก็เป็น Evil Secret นะครับ เดี๋ยว late game เดี๋ยวผมอาจจะออกเป็น Staff of Nu นะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้นเกมมันอาจจะแรงอยู่ ออก Evil Secret มาเลยครับ เลนออม ถึงเสเลมาช็อต Thunderbird
Desperation.
ถ้า wave นี้เพื่อนไม่อยู่ผมก็น่าจะเลเวล4แล้วนะ4แล้วครับ รอเลย รอได้เลยฮะ ผมเห็น main Zata บ่อย ประมาณนี้แล้วก็บินเลยครับ ฮึบ เก็บฮึบ3 4ฮึบอีกที5แตก เรียบร้อย first blood ถึงมาละโอ้โอเค เพื่อนยกให้นะครับ เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมมอบดีกว่า เดิน โอ้โหมัน ulti มาเลย คุณอยากเก็บ แต่ครับ ค่อยๆ แล้วเรามี flicker ทำยังไงจะขับนี่ flicker ยัด เรียบร้อยฮะ มั่วเอาเดี๋ยวให้เพื่อนตีดาร์คสเลเยอร์ไปโอเคด้านล่างเล่นกันดีครับ ตัดภาพไปตรงนี้ต่อ
Writing isn't so bad, apart from the collecting deadlines.
ได้อยู่เห็นเขาแบบค่อยค่อยยึกยักยึกยักเก็บ stack ไปมานะครับไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวหล่นมันจะลื่นได้เนี่ย เอาคลิปพอนะครับตรงนี้
Mr. B,
แล้วก็
and he's the first character I ever created.
ผมว่า หมาม่วงคอยเคลียร์ creep ให้เราอยู่นะครับ อาจจะได้สักตัวสองตัวแต่ว่าป้อมไม่แตกป้อมไม่แตก ชักหนา ฮึบ ฮึบ เก็บแตกโอ้โหยังไม่ทันบินเลยล่วงซะแล้ว เอาเลยเพื่อนเอาต่อเอาสุดหมดตรงนี้ได้ป้อมด้วย กลับเลยครับผมมาแล้วครับ EU Secret ชิ้นแรกแล้วก็ออกเป็น Frost Guard ต่อ
Mr. B.
อันนี้ไอ้ Frost Guard มันเป็น item ที่เรียกว่า
All my fiction is drawn from real life.
อารมณ์มี damage ด้วย ได้แทงด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้ ว่าตอนนี้เราแรงด้วย Evil Secret แล้ว เจาะเกาะช่วงแรก
Laville. I got to scream. Sometimes.
โอเคหยานเดินไปประมาณ กลางแม่น้ำโอเคโผล่แล้วนะครับ น่าจะเคลียร์ creep อย่างเดียวเลยตอนนี้หยาน
A storm of words!
โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตรงกลางมีเพื่อนอ่ะรอ creep เพื่อนนะครับ
Rejected.
ที่เราสลับได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปเคลียร์
I
wave หนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนขึ้นมาดีกว่าเนี่ย
An intriguing world.
เกมจะได้แบบเดินอย่างต่อเนื่อง เดินอย่างเตื่องนอ ไม่ครับมึงเดินอย่างเตื่องนออย่างต่อเนื่อง สนุกสนุกแต่ว่าเล่นยากมากเล่นยากมาก โอเคให้ลิดิสขึ้นด้านบนเลยครับนี่เดินสลับกันละ ไม่ต้องพิมพ์บอกอันนี้เขาแบบน่าจะรู้กันเองแล้วนะครับ
The tower seems like a place full of inspiration.
มองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ย อยากเข้าไฟกลางนะเอาจริง
Rejected.
โอเคเราช่วยเคลียร์ creep แล้วก็ลงไปเล่นด้านล่างเลยดีกว่าครับ creep มันชนละ อย่านะเพื่อน หือชึบ3 4 5โอ้เชี่ย <laughs> เล่นจะได้โอ้โห skill 2แม่งวนมาไม่ทันแล้วไปกดเดินก่อนลื่นเลยฮะ มาแล้วจ้ามาแล้วฮีโร่ฮีโร่คือจะ3 4 5ฟุบฟิกแซก ล่วงหมด ล่วงหมด ขอได้ไหมตรงเนี้ย แล้วมูลาดเก็บไปก่อนนะฮะ ได้อยู่ไม่เล่นนานแล้วก็ได้อยู่ โอเคถึงตาที่ผมต้องมาเคลียร์ creep บ้างแล้วนะครับ เลนกลางตอนนี้ชักหน้าโดนเหลือเท่าไหร่อ่ะมี stack แบบนี้ปึ๊บ ถ้ามันเลือดมัน low แล้วแบบเราอยากจะปิด damage ได้ไวๆอันนี้แค่ผมรู้นะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ เชื่อแล้ว เฮ้ย มูลาดช่วยด้วยมันรับกูไม่หยุดเลย เฮ้ย มันทางนี้หรือเปล่าไม่ โอเคยังได้อยู่นะครับแล้วดูซูมไม่โดนนะครับเมื่อกี้ ชัดหน้ามันเลือด low ใช่ไหมเพื่อนเราสามารถ บินเข้าไปเลยแค่3 stack นะครับมันก็จะแรงแต่ว่าสามารถปิด damage ได้อยู่นะครับก็ใช้ skill 1แล้วก็กด ulti ไปเลย บินขึ้นไปชนกับอะไรก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องชนก็ได้นะครับมันก็จะแบบ3 stack ให้เลยประมาณนั้นนะครับ
I've made it my lifetime
เฮ้ยอยากได้ buff ฟ้าก่อนนะ
An ally has
เอาดีครับถ้าเพื่อนเลือกที่จะ5 stack ชักนะ
Defeated an enemy.
<laughs> ตัวใครตัวมันละเด้อ และนายคือผู้ถูกเลือก โอเคไม่น่าตายโอ้โหเลือดเต็มขนาดนั้น ตายก็แบนเถอะ มาต่อที่เดียเดมนะครับฟอร์สการ์ดเดียเดม เฮ้ย3 4โอ้ ไม่สนกูเลย ลำไม่หยุดจริงๆเขาคนนี้
An ally has
น่าจะเริ่มเกิดกันแล้ว
Mr. B brings me good luck.
ยื้อไว้เพื่อนมาแล้วฮีโร่ฮีโร่5ฟอเรนฟอเรน สวยครับ เล็งอยู่ตัวเดียวเอาฟอเรนลงก่อนครับที่เหลือมันแบบยังสามารถต่อกรได้อยู่ไอ้ตัวนี้ถ้าแบบรำใน fight ไม่ไหวจริง
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ขึ้นเป็นอาโคดี้ต่อเลยนะครับ1 stack อย่างนี้3
You have defeated an enemy.
ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ
The cat is called Mr. B. But also in the book.
โอเคได้ป้อมเดี๋ยวต้อง buff ฟ้าก็ไม่มี7 วินะเพื่อนเดี๋ยวผมรอซ้อนเพื่อนดีกว่าผมรอซ้อนเพื่อนดีกว่า เลือดโลประมาณนี้ด้วย5 stack น่าจะ3 วิเลือดอีกแล้วแต่ยังได้อยู่ คนเลยแล้ว ไม่ ชี้หายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเพิ่มก่อนเพื่อนๆต้องรอได้เอาคนนี้ก่อนว่ะ
Seems like a place full of inspiration.
แบบว่าได้เผา ด้วย นะ โนนะ นี่ คือจ้าบัฟฟะ ชิบหายไปหมดแล้ว สวัสดีครับ เริ่มไม่กินเริ่มไม่กิน เกมเริ่มเดินช้าแล้วนะเพื่อนๆไม่เหมือนต้นเกม มันเริ่ม late แล้ว ผ่านแล้วพอเล่นล้ำอีกแล้วดึงมาก่อนได้ไหม ตัว damage จะไม่3 4 5แม่งแชร์ damage กันชิบหายแล้ว ไม่ครบว่ะเพื่อน หายเอ้ย โอเคถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับมันบินไม่เข้าแล้ว ยิ่งแชร์ damage ยิ่ง damage ลดลงเรื่อยๆนะครับขึ้นเป็นเจาะเลยแล้วกันตอนนี้เขาออกทอยกันแบบทั่วหน้าแล้วนะครับ มีแค่ตัวนี้ที่แบบเรายังสามารถ1 stack ไม่ต้องแล้วกันนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บ5ด้วยเผื่อแบบเขาบินไปทางทิศอื่นหรือว่ากระโดดไปทางทิศอื่นนะครับอ่ะ ไม่อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โหชิบหาย ไม่ตายแล้วรัวเลยว่าหลังๆอ่ะ ดึงโอ้โหคิกซี่มึงโดนอีกแล้วเพื่อน เออ ถอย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 ไม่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  นี่ถ้าตายห่ากว่านี้ไม่เป็นคนเคลียร์ creep เลยเด้อ แต่ก็น่าเสี่ยงอยู่นะเสี่ยงแบบขึ้นไปตามฟอร์เรโนแต่ ว่า
Weather isn't so bad,
ไอตัวพวกนี้มันอาจจะรำผมได้
apart from the clock and the deadlines.
เอลซูมันเก็บงาน
เดี๋ยวเอลซูมันเก็บงาน
ตอนเอลซูไปเดียวเลือด
เดี๋ยวเอลซูมันเก็บงาน ขอเล่นก่อน เก็บงานจริงนะคอมโป๊ก เกือบคอมโป๊ก
Sometimes,
ขอตั้งใจเล่นไฟสุดท้ายก่อน
good ideas can fall apart.
ถอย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 ป้อมนี้มันเอาไปเลย อย่าเข้ามานะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่กูแข่งชิบหาย กูนึกว่าช้างเอราวัณ กูแย่แล้วว่ะ โอ้ โอ้ no 5 stack ครั้งสุดท้าย แล้วขึ้นเครื่อง โอ้แม่งไม่แรงเลย กันเวทเต็มระบบแต่ละคนแม่งออกทอยกันมาแล้ว <laughs> จบครับเกมนี้ไม่ไหว นี่แล้วก็ulti แล้วกด warp รัวๆ แพ้ไปนะครับเกมนี้ เป็นคอนเทนต์ฮาๆแล้วกันนะครับจริงๆเราสามารถเล่นรัดกุมตั้งแต่ต้นเกมได้นะแบบต้นเกมเราแบบแม่งมาโหดแล้วอะมาคู่เลยอะมาโหดมากนะครับแต่ว่า ติดเล่น ติดเล่นทั้งทีมเลยนะครับผมโดยเฉพาะผมแม่งบินอะไรหาเหวด้วยไม่รู้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมแต่ damage กูก็ไม่ได้น้อยนะ30เลยแสนกว่า